สวัสดีครับ tigger ครับผม สวัสดีค่ะไลออนค่ะ
ในวันนี้นะครับหลังจากที่มีคอมเมนต์จาก FC นะครับขอกันมาเยอะเลยขอกันมาเยอะเลย <laughs> ขอกันมาเยอะเลย ตัดทันไหมเนี่ยตัดทันไหมเนี่ยก็มีน้องๆครับบอกว่าอยากให้พ่อเล่นะครับเอารถของ tigger นี่เจ้าวิบากคันนี้นะครับมาแข่งกับรถบักกี้คันนี้รถบังคับมาแข่งกัน
ใครจะชนะ
เฮ้ย
มาดูกัน
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงใครอยากรู้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
ใช่แล้วกดไลค์กดแชร์กันมารัวๆครับมาดูกัน
ลองทายกันมาดูนะครับ ก่อนการแข่งขันพี่ๆว่าใครชนะ ถ้าเชียร์ไลออนกด1ถ้าเชียร์ tigger กด2นะครับ
เอาละครับนักกีฬาให้สัญญาณพร้อมครับ3 2 1ไป ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ย โอ้ย tigger สับแหลกไปแล้วครับ ยกแล้วยกแล้วสาดโค้ง โค้งแรกครับโค้งแรกมาแล้วครับหมอบมาแล้ว หมอบมาแล้วครับ tigger โอ้ยไลออนไลออนเลยไลออนเลย เอ้ยเป็น tigger ครับรอบแรกรอบแรก โอ้เฮ้ยจริงๆรถบังคับมันแรงกว่านะ
ไม่ไลออน drift ไงตอนโค้ง
อ๋อสไลด์มันสไลด์ตอนโค้ง
มันเลยแบบขยับ ให้อีกรอบให้อีกรอบ
มาแก้แค้นมาแก้แค้นให้แก้มือหน่อยขอแก้มือหน่อย รอบนี้สู้ๆ
รอบนี้ออนได้แน่
3 2 1ไป โอ้ยมีอุบัติเหตุแล้ว รถบังคับชน motocycle มาแล้ว tigger หมอบมาแล้วครับ เอ้ยสไลด์สไลด์สไลด์ อืดอืดอืดเอ้ยเฉียดฉิว เฉียดฉิวเฉียดฉิว
เป็นไงอะครับ
ใครที่ทายผลของทิกเกอร์เบอร์อะไร
ทิกเกอร์เบอร์2ครับไลออนเบอร์2ไลออนเบอร์ 2 ผิดเบอร์แล้วผิดเบอร์แล้ว
ทิกเกอร์เบอร์ 2เอ้ยเดี๋ยวใครเบอร์ 2กันแน่ ใครที่ทายเบอร์2ครับนั่นแสดงว่าคุณถูกต้องเย
เย้ เดี๋ยวทิกเกอร์ต้องจ่ายค่าเสียหายไลออน
้
พอลี่
เนื่องจากทิกเกอร์ชนออน
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ที่ทุกคนได้ดูหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ใครชนใครเดี๋ยวเราไปดูภาพ slow กัน รอบที่3นี้จะเป็นการแข่งทั้งหมด2รอบสนามนะครับนักกีฬาพร้อม
พร้อมค่ะ
3 2 1ไป เอาแล้วรอบนี้ไลออนออกตัวก่อนนะครับ รถบังคับออกตัวก่อน <laughs> โอ้ยแต่ว่ารถบังคับเข้าป่า รถบังคับเข้าป่า เอ้ยอะไรกันเนี่ย มาแล้วพลิกคว่ำไปแล้วครับ พลิกคว่ำไปแล้ว2รอบครับ2รอบ ชิวๆเลยชิวๆเลยทิกเกอร์ มาแล้วไลออนมาแล้วครับ ทั้งหมด2รอบสนามนะครับ ของไลออนครับไลออนรอบแรกครับ ทิกเกอร์ครับทิกเกอร์2รอบเรียบร้อย และสำหรับผลการแข่งขันในวันนี้นะครับ ก็เป็น
ลันลาลันลา
สิงห์นักบิดนะครับ ชนะไป
และออนชนะไป
ไลออนแพ้ไป3รอบเลย
เฮ้ย
ทั้งหมด3สนามในการแข่งนะครับไลออนแพ้หมดเลย
รถไลออนติดตรงเลี้ยวคือเลี้ยวพลิกคว่ำ
เดี๋ยวครั้งต่อไปทิกเกอร์ถ้าพี่ลีโอมาบังคับทิกเกอร์จะสู้ได้เปล่า
ได้แน่นอน
เดี๋ยวให้ลีโอมาบังคับนะครับ เดี๋ยวมาดูถ้าลีโอบังคับแล้วจะชนะหรือเปล่า หรือว่า FC คนไหนที่อยากดูรถวิบากกับมินิบิ๊กไบค์ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย